เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ทาง จี ที เอช Shop ชั้น ห้า ศูนย์การค้าเมย่าและสไตล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ ได้จัดงาน ควงคู่ซี้มาจิ้นกับแก๊งฮอร์โมน โดยได้เชิญนักแสดงหน้าใหม่ อาทิ ตัว แพรวา ท็อป ปีโป้ และแบงค์ มาร่วมงานในครั้งนี้ ภายในงานมีกิจกรรมการเวิร์กช็อประหว่างดารานักแสดงและผู้โชคดีจากทางบ้าน พร้อมทั้งการถ่ายรูปหมู่แบบ Exclusive อีกด้วยค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเดี๋ยวพวกเราแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าท็อปณภัทรนะครับผม
ค่ะพวานิชาพัฒน์ค่ะ
ครับต้นเศรษฐวุฒิอนุสิทธิ์ครับ
พี่โป้จักรพันธ์ครับ
ครับแบงค์ทิตินะครับ
เออวันนี้พวกเราทั้งห้าคนนะครับก็อยู่ที่ จี ดี เอส Shop ของเมย่าเชียงใหม่ ซึ่งวันนี้พวกเราก็มาเวิร์กช็อปนะครับทำกิจกรรมกับคนที่มาคนที่ส่งภาพเข้ามาร่วมลุ้นกับเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือจะมีการส่งภาพน้องใส่ชุดนักเรียนมา
ใช
เราก็คั่ดเลือกมาจำนวน สิบ คู่ ยี่สิบ คนนะครับ
ครับผมก็เท่ากับว่าจำนวนเกือบเท่ากับหรือไม่ก็เทียบเท่ากับนักแสดงฮอร์โมนของเราที่มีอยู่ในโปสเตอร์จริงๆเลย
อ่า
ใช่แล้วซึ่งวันนี้เราก็จะมีการ paint เป๋า paint รองเท้า paint เสื้อกันใช่ครับเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปที่ทำให้ได้ใกล้ชิดกับแฟนๆมากยิ่งขึ้น
เป็นเสื้อด้วยใช่
อ่ะฮะ
ใช่ครับว่าไงพี่โป้โก้เหรอรู้สึกยังไงบ้างได้มาเชียงใหม่
ตื่นเต้นนะมาครั้งแรกอ่ะตื่นเต้นมากๆแบบว่าคนเยอะมากๆดูดิเต็มร้านเลยเนี่ย
กับฮอร์โมน อืมแล้วการตอบรับเป็นยังไงบ้างครับน้องนนท์
ครับการตอบรับก็ดีครับ เพราะว่ามีแฟนคลับชาวเชียงใหม่เนี่ยมารอรับพวกเราทั้งห้าคนเนี่ยเยอะมาก ใช่แล้วก็อยากให้พี่ท็อปเนี่ยได้ฝากผลงานหน่อย
อ๋อครับพวกเราทั้งห้าคนก็ต้องขอฝากด้วยสำหรับฮอร์โมน The Series ซีซั่นที่สองนะครับตอนนี้ก็ on air ไปสองตอนแล้วซึ่ง feedback ก็ดีมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะครับแล้วก็ยังเหลืออีกสิบเอ็ดตอนสิบสามตอนนะฮะรวมกับตอนที่เป็นเบื้องหลังด้วยให้ได้ให้ได้ให้ได้ติดตามกันนะทุกวันเสาร์เวลาสี่ทุ่มตรงนะครับผมทางช่อง จี ดี เอช On Air นะครับแล้วก็แอปพลิเคชัน เอ เอส Movie Store รวมถึงลิงก์ YouTube ที่เราจะส่งตรงถึงบ้านคุณสดๆเลยทุกวันเสาร์เวลาสี่ทุ่มตรงครับ
ค่ะ